Law Senate Podcast รอฟัง รอดู วุฒิสภา โดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดู วุฒิสภา สำหรับใน อี พี นี้ ทางรายการขอนำเสนอความรู้เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทย ฉบับที่พศ ที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว จากเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ซึ่งจัดทำโดยสำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เรามาเริ่มจากความเป็นมาและข้อมูลเบื้องต้นของร่างพระราชบัญญัติกันก่อนเลยค่ะ
ร่างพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทย ฉบับที่พศ เสนอโดย คณะรัฐมนตรี ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับการบรรจุระเบียบวาระการประชุม สภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่สอง ครั้งที่ สิบหก สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเรื่องด่วน ต่อมาที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ได้พิจารณาและลงมติ ในวาระที่หนึ่ง ขั้นรับหลักการ ในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่สอง ครั้งที่ สิบแปด สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาและลงมติ รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว
ส่วนวัตถุประสงค์และเหตุผลในการเสนอร่างพระราชบัญญัติเพื่อปรับปรุงและแก้ไขพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทย พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งใช้บังคับมาเป็นเวลานาน ให้สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน โดยมุ่งเพิ่มประสิทธิภาพและขีดความสามารถในการแข่งขันของการท่าเรือแห่งประเทศไทย อีกทั้งเป็นการขยายขอบเขตวัตถุประสงค์และอำนาจการดำเนินงานให้ครอบคลุมกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อสร้างรายได้และมูลค่าเพิ่ม พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่ง ให้มีความเชื่อมโยงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตลอดจนส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศ ลดต้นทุนโลจิสติกส์ ดึงดูดการลงทุน และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ พร้อมทั้งปรับปรุงการบริหารจัดการให้มีความทันสมัย โปร่งใส และยืดหยุ่น เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจโลกอย่างยั่งยืน โดยมีเจตนารมณ์เพื่อปรับปรุงองค์กรและกฎหมายให้เหมาะสมกับการดำเนินกิจการท่าเรือในยุคใหม่ และสร้างประโยชน์สูงสุดต่อประเทศในระยะยาว
สรุปสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว การแก้ไขพระราชบัญญัตินี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการยกระดับสถานะและขยายขอบเขตอำนาจของการท่าเรือแห่งประเทศไทยให้มีความยืดหยุ่นและสามารถดำเนินกิจการที่หลากหลายมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการลงทุน การร่วมทุน และการบริหารจัดการทรัพย์สินทั้งในและต่างประเทศเพื่อประโยชน์ขององค์กรโดยยังคงมีการกำกับดูแลที่สำคัญจากคณะรัฐมนตรีสำหรับกิจการที่มีวงเงินหรือผลกระทบสูง นอกจากนี้การแก้ไขเพิ่มเติมคุณสมบัติของคณะกรรมการให้มีความเชี่ยวชาญในสาขาที่หลากหลายมากขึ้น สะท้อนถึงความต้องการที่จะเสริมสร้างประสิทธิภาพและธรรมาภิบาลในการบริหารงานของการท่าเรือแห่งประเทศไทย
สรุปประเด็นสำคัญที่มีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง ความจำเป็นในการปรับปรุงกฎหมาย เนื่องจากพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทย พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีอายุการใช้มานาน และไม่สอดคล้องกับบริบททางเศรษฐกิจและการแข่งขันในปัจจุบัน ทำให้เกิดข้อจำกัดและอุปสรรคต่อการดำเนินงานขององค์กร การปรับปรุงกฎหมายจึงมีความจำเป็นเพื่อให้การท่าเรือแห่งประเทศไทยสามารถดำเนินกิจการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระดับสากล
สอง วัตถุประสงค์และขอบเขตการดำเนินกิจการที่ขยายเพิ่มขึ้น ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้ขยายขอบเขตการดำเนินกิจการของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ให้ครอบคลุมกิจการอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กร รวมถึงกิจการที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งและการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ การปรับปรุงดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มรายได้และสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ดี มีข้อสังเกตว่าการขยายขอบเขตของวัตถุประสงค์ควรมีความชัดเจน เพื่อป้องกันปัญหาทางกฎหมายในอนาคต
สาม การดำเนินกิจการอสังหาริมทรัพย์และความเสี่ยง ในการอภิปรายมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับความเหมาะสมในการขยายบทบาทของการท่าเรือแห่งประเทศไทยไปสู่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และกิจการอื่นๆ ผู้แสดงความเห็นบางส่วนเห็นว่าการดำเนินกิจการนอกเหนือจากภารกิจหลักอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อประสิทธิภาพการบริหารและความเชี่ยวชาญขององค์กร ดังนั้นจึงมีข้อเสนอให้พิจารณาความสมดุลระหว่างการเพิ่มรายได้กับการรักษาภารกิจหลักขององค์กร
สี่ กลไกการตรวจสอบและความโปร่งใส โดยเห็นควรให้มีการกำหนดกลไกการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจของคณะกรรมการการท่าเรือแห่งประเทศไทย เพื่อป้องกันการทุจริต รวมทั้งให้การดำเนินกิจการเป็นไปอย่างโปร่งใส และมีความรับผิดชอบต่อสาธารณะ
ห้า ผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม การแก้ไขกฎหมายมีเป้าหมายหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ผ่านการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ ให้มีความเชื่อมโยงกับระบบขนส่งทางบกและทางราง ลดต้นทุนการขนส่ง และส่งเสริมการลงทุนในประเทศและต่างประเทศ อย่างไรก็ดี ยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชุมชนรอดท่าเรือ รวมถึงการใช้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล
หก การใช้ถ้อยคำในกฎหมาย ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ มีข้อเสนอให้ปรับถ้อยคำในกองทุนสงเคราะห์ของพนักงานและลูกจ้างของการท่าเรือแห่งประเทศไทยจากคำว่าสงเคราะห์เป็นสวัสดิการ เพื่อสะท้อนสิทธิของพนักงานตามรัฐธรรมนูญ แต่คณะกรรมาธิการชี้แจงว่าการคงถ้อยคำสงเคราะห์เป็นไปเพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนกับสวัสดิการตามกฎหมายว่าด้วยแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ซึ่งมีความหมายเฉพาะ
เจ็ด ระยะเวลาส่งงบการเงิน มีข้อสังเกตเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา สี่สิบเจ็ด ที่ปรับระยะเวลาการส่งงบการเงินจาก หกสิบ วันเป็น เก้าสิบ วัน ซึ่งคณะกรรมาธิการได้ชี้แจงว่าการแก้ไขดังกล่าวเพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบ วรรค สาม และเป็นแนวทางที่รัฐวิสาหกิจอื่นใช้ปฏิบัติ
สรุปความแตกต่างในประเด็นสำคัญของร่างพระราชบัญญัติในขั้นรับหลักการกับร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้ว เมื่อพิจารณาเปรียบเทียบร่างพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทยฉบับที่พศ ที่คณะรัฐมนตรีเสนอในขั้นรับหลักการกับร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้วพบว่ามีความแตกต่างกันกล่าวเฉพาะในประเด็นสำคัญคือร่างมาตรา สามสิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สี่สิบเจ็ด โดยมีการแก้ไขเพิ่มเติมระยะเวลาให้การท่าเรือแห่งประเทศไทยจัดทำงบการเงินส่งผู้สอบบัญชีภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันสิ้นปีบัญชีจากเดิมที่มีกำหนดเวลาไว้ หกสิบ วันทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบ วรรค สาม ซึ่งบัญญัติให้หน่วยงานของรัฐต้องส่งรายงานการเงินประจำปีต่อสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อตรวจสอบภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันสิ้นปีงบประมาณนอกจากนี้รัฐวิสาหกิจบางแห่งเช่นการยาสูบแห่งประเทศไทยได้กำหนดระยะเวลาเช่นเดียวกันเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการเงินการคลังของรัฐ
ผลการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่สาม มติในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่สิบหกสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้า
ร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่สามเห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้โดยมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง สามร้อยเจ็ดสิบแปด เสียง ไม่เห็นชอบไม่มี งดออกเสียงหนึ่งเสียง และไม่ลงคะแนนเสียงสี่เสียง
หากท่านผู้ฟังต้องการศึกษาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม สามารถศึกษาค้นคว้าได้ที่เว็บไซต์วุฒิสภา ในส่วนของฐานข้อมูลเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทย ฉบับที่พศอพที่ ยี่สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดูวุฒิสภา ส่วน อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสามารถติดตามพวกเราในช่องทางต่างๆได้ที่ Facebook สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ช่อง YouTube รู้ช่องส่องกฎหมาย หากอยากฟังเนื้อหาเรื่องใดเกี่ยวกับภารกิจของวุฒิสภา สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Law Senate Podcast รอฟัง รอดูวุฒิสภา สวัสดีค่ะ